สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura คอนเทนต์นี้เนี่ยพี่แตงกวาก็เจอโดยบังเอิญระหว่างการทำฉากเรื่องนึงค่ะ ก็จริงๆเนี่ยอัดเอาไว้แต่ว่าเผลอลบไปนะคะ ก็เลยต้องทำใหม่ ซึ่งมันอาจจะมีดราม่าตรงที่ว่าแบบ เราเนี่ย ใช้ขีปนาวุธแบบนี้กับแมวอะนะคะ เออแต่ว่าให้มองเป็นเกมก็แล้วกันนะ น้องแมวเนี่ยเป็นอมตะอยู่แล้วค่ะ ก็คือน้องจะหนีเข้ามาในห้องนอนของผู้หญิง แล้วน้องเนี่ยก็จะทำท่าขู่แฟ่ๆด้วยค่ะ สังเกตดูนะเวลาที่พี่แมวแคทบัตเลอร์เนี่ยปล่อยไฟ อืมไม่รู้ว่าเป็นท่าใหม่หรือเปล่า หรือว่ามีมานานแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ใครที่รู้ก็สามารถมาให้ข้อมูลได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะ
เรามีการ์ตูนสนุกๆและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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 